ค่ะมื้อนี้มาตามแม่หลุยหลังหวยออกเพิ่นฝันว่ายายดวงทำคลอด เลือดอาบมือเพิ่นแดงจึ้งครึ่งอยู่ยายดวงว่าซั่นยายหลุยว่า ออกอายุยายดวง อายุ87ย่าง88ออก78ตรงๆ สุดยอดอีหลี ไปตามต่อแม่หลุยกันได้เลยค่ะ
ครับแม่หลุยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวแม่หลุยกับฟันแม่นอีหลีเนาะแต่มีฟันที่ฟันเกี่ยวกับยายเนาะ
ค่ะอืม
ฟันเกี่ยวกับยายที่ว่าหยังก็
ว่ายายทำคลอด
ทำคลอด
ทำก่อนเนาะเดี๋ยวเต็มมือเนาะอายุยายแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดยายว่าเอาแปดสิบแปดได้ไปยังตะกูเจ็ดแปดสิบเจ็ดเดียวสั้น
แต่ตะกูเจ็ด
เลียดเต็มมืออยู่เนาะยังว่าอยู่
อืม ก็เลยออกอีหลีเนาะ
อืม
ออกแปดเจ็ดยายว่าแปดแปดแนวสั่นแล้วแปดแปดเลยบ่ได้เอาแปดเจ็ดเลย
อืม
แต่เสียดายเนาะแต่ว่าฝันเกือบพงสุดท้ายแล้วไปแม่หลุยกับฝันว่าอันนี้ก็ฝันว่าไปบ้านในสวน
ฝัน ฝันว่าไปซื้อของ เพิ่นซื้อของเพิ่นเลยว่าอั่นค่าของสามสิบบาทเด้อว่าซั่นเอาเงินทอนเพิ่นคือบ่เอาให้เลยว่าจั่ง
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยเขียนเลขใส่ให้เลยเปิดกระดาษขึ้นเบิ่งมันเลยเลขเจ็ดเจ็ดสองตัวแม่นบ่เจ็ดเจ็ดก็เลยว่า
เออเออ
โอ๊ยเจ็ดเจ็ดข่อยบ่เอาดอกมื้อรุ่นข่อยจั่งสิมาเอานำเจ้าใหม่ว่า
เออ มันมาพ่อมันมาถือเดี๋ยวไงจะว่า
เออมาเขียนเลขให้
แต่ว่าค่าของได้เอามาอยู่ราคาของสามสิบบาท
เออ ของเขาได้ลงให้
เพราะว่าเพิ่นทอนเงินบ่ถูกเพิ่นเขียนให้เจ็ดเจ็ดเลยบ่เอามันบ่ถูก
เออวันมา วันมาถึงเนาะ
อืมเอาละ
ฟาดคือถือละเฮือเลขวันนี้
ราคาของมันต้องทอนเจ็ดสิบบาทแม่นบ่เพิ่นสิมาเอาให้เราเจ็ดสิบเจ็ดจั่งใดเอาปี้ให้เราแหม
เออ มันเจ็ดเจ็ดก็ถือตัวเนาะ
เออ
อันนั้นน่ะก็ซ้ำว่าเพิ่นเอาเลข
พอมันหลายกว่าไหมหลายกว่าเจ็ดสิบไหม
เพิ่นเอาเลขให้คักๆเนาะตัวถูกพร้อม
เปิดกระดาษ
เออ
อืม
ขึ้นเจ็ดเจ็ดหมอกกอกยังยังว่า
อืม
อืม
ข่อยบ่เอาดอก มื้อรุ่นข่อยจั่งสิมาเอานำเจ้าใหม่พะนะว่าแหม
อื ม
เพราะมันบ่ได้เงินเนาะ
ครับก็ถือว่าฟันแม่นเลยเนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้เอาเนาะ
แม่นทั้งสองคลิปเลยนะแม่ลุยเนี่ย
เออ
ทั้งคลิปย่ายคนลูกเอาเห็ดทำก่อน
หมอรวยเลยว่าเอาลงบ่เฮาบ่บ่บ่เอาดอกว่าซั่นว่า
อืมเสียดายเนาะ
อืมเพราะว่า
ก็กระทำมาลงนี่ดอก
ของมันก็ได้แล้วแหมแต่ว่าเงินทอนบ่ได้บัด
เออ
สิมาให้77จั่งใดมันก็ต้องทอน70แม่นบ่
เออ
เราซื้อของเงินร้อยหนึ่ง
แต่ว่าสังเกตหลายเที่ยได้ไม่ลุยว่าเราว่าบ่เอาน้ำไหนดอกดีดีๆเด้
อืม
อันเที่ยวนั้นก็ว่าเลียนในถ้าเลียนบ่เอาในเนี่ยบ่เอา
เออ
ก็เลยวันนี้
อืมงวดนั้นได้อยู่เดะงวดนี้บ่เอาซ้ำมัน
อืมอันนี้ว่าบ่เอาเจ็ดเจ็ด
งวดนั้นมันออกบ้านเลขที่ยายแก้ว62แม่นบ่
เออ เจ้ามาลอยเอาอยู่
อืม
เจ้าบอกมัวบ่เอา
เออ
เจ้ามาลอยซื้อมันถืออยู่
เออ ได้50บาทงวดนั้น
เออแต่ว่างวดนี้เจ็ดเจ็ดกับของก็บ่เอา
ว่าก็ยังว่าบ่ได้มาเนาะก็บ่เอาแหล้วเนาะ
อืมอืม มาเท่ามาถามอายุพอไม่ลุยแล้วแม่นมาสุดท้าย
เพิ่นบ่ฝัน
เพิ่นไข่ว่าสิ
ไข้บ่ได้นอนเมื่อคืนเลยบ่ได้
ว่าสิย้ำเราอีกอยู่ดอกแล้วก็เราบ่ฝัน
อืมเมื่อคืนมันบ่ได้นอนเลยบ่ได้ฝัน
เพราะว่าแม่ลุยน่ะมา
เอาตัวเก่าละรวยก็เลยว่าจั่งซี้
อืมก็เลยว่าซั่นล่ะ
งวดนั้นคือกันเด้มาคิดอยู่เด้ฝันเกี่ยวพญทวนมันจูงขึ้นเรือนเนาะ
อืม
หมอรวยว่าเอาแต่บ้านเลขที่ที่61บ่เอาอายุเพิ่นติบ่บ่บ่เกี่ยวกันดอกมันก็ออก77ได้งวดนั้น
เออ
แต่77มันออกล่างหรือบนก็จื่อบ่ได้งวด
อืม
อายุพญทวนงวดนั้น
ครับ
เพราะว่าเราบ่ได้มาก็เลยบ่ให้เอาหมอรวยลงเนาะมันบ่ได้แหม
อืม
ว่าเดี๋ยวบ่รุ่นข้อยจั่งสิมาเอานำเจ้าเอ้อเพิ่นก็เขียนให้แม่นเนาะมีสวนก็ได้
อ้าว เออเสียดายเนาะได้ได้ก็บ่ได้เงินเนาะ
เออ แม่ใหญ่เพิ่นยังศูนย์อยู่เดะ
แม่ดุยแล้วบ่เอาเลยบ่ได้
อันทำคลอดเจ้าอายุเท่าใดยายหมอรวยถาม อันผู้ใดก็ให้แต่87ให้88นำบ้านเขาเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเถียง
ใครอยู่ได้บ่เลยไปลงพ่อกองให้เนาะ
น่าอยากได้แปดสิบแปด
อืม
ไอ้แม่นได้ว่า87ลงกูน่ะก็ได้เนาะ
คันธรรมดาเพิ่นก็เต็ม87นั่นล่ะเพิ่นหัวก็ย่าง
เออ ย่างโอ้เพิ่น
88 เออ มันเพิ่นหัวก็เต็ม
เพิ่นเอาตีใส่เลย
อืม
เออ
อืม
อายุเพิ่นหัวก็ย่างเพิ่นเลยอยากได้88
ปีแรกเขาว่าถ้า87 87ว่าติ
อืม
โอ้ยกู88บัดเฮาก็ไปเขียน 88บัดเนี่ย
แม่น หมอรวยก็บ่ได้จักบาทเลยติ
บ่ได้เลย
เขียนแปดแปด
อืม
แปดแปด
บ่ได้จักคนเลยเนาะ
88 อืมนี่ของแม่ดวง อืมแม่ดวงอายุแม่ดวงเนาะ
ก็ยังว่าหมอรวยเลียดคือเต็มมือยายแดงจึ่งครึ่งอยู่
FC ก็ถามหลายเด้อก็ลงให้อยู่ก็ลงให้อยู่87 88ก็ลงให้
อืม
ก็คอมเมนต์ให้เขาเจ้าอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ซื้อนำบ่เนาะก็มีหลายคนที่บอกว่ามักบ่งย้ายว่าเลียดเต็มมือนี่ล่ะเขาก็บอกอยู่
เออเลียดเดี๋ยวไปเลียดเต็มมือยายอยู่แหม
อืม
แดงจึ่งครึ่งอยู่เลยว่าจั่งซี้
เออแม่นอีหลีเนาะโอ้บัดหลังเราต้องจำเด้อแม่
อืม
แม่ตุ้ยอันใดเลียดเต็มมือเลียดเต็มตัวเนี่ย
ค่ะ มันสิอยู่ในตัวคน
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำคลอดแล้วแล้วเด้เลียดเลยเต็มมือเลา
เลียดเลียดเต็มกล้วยเพียงฟ้าเขาก็ตี84เนาะ
มันเป็นอืม
มันออก87เนาะมันก็บ่ไปแม่นเนาะ
อืม
มันออกแปดเจ็ด
อืม
เพราะว่าเลาทำคลอดเด็กน้อยแล้วแล้วเด้เลียดเลยเต็มมือเลาเนาะแดงจึ่ง
เดี๋ยวตามไหมเนาะ
แม่ส
ค่ะ
ตามไหมแม่ลุยเนี่ยเราต้องตามเนี่ย
แม่สวนก็สิว่ากูเขียนให้มึงคือปึกแท้มึงคือบ่เอาว่าติ ตัวเดียวหนึ่งฮอดบ่ได้กลับ77
ครับคือว่าเพิ่นแน่นอนเด้อสำหรับแม่ลุยเนาะ
ฟันแม่นอยู่เลยเนาะ
สองฟันกับสองฟันเนาะตามฮอนมือสุดท้ายแล้วแม่ลุยนี่แม่น
ฟันแม่นอยู่เลยเนี่ย
จริงสุดท้ายแล้วแม่นเนาะอันนี้เราไขซื้อเราบ่ได้
บ่เอา เขาเอาเลขให้ตัวถือคักๆบ่เอา
เออ
มันเลยบ่ได้เนาะ
มื้อรุ่นจั่งสิไปเอานำเขาพะนะว่า
บ่เอาบ่เอา มื้อรุ่นสิไปเอา
เออระวังซั่นล่ะ
มื้อรุ่นสิไปเอานำเขาเลยมันก็ไปเอาบ่ได้หรอกมันคาไข่
เออก็ว่าอยู่เอาลงมาไม่ลุยไม่ลงมาไม่ลุยไม่ลงดอกมันบ่ได้ว่าซั่นมันบ่ถือกันซั่น
อืม มื้อนี้ก็คุมลงอยู่77เลยว่าบ่เอาลงดอกบ่รวย
แล้ว แต่ถามคุ้มลงอยู่บ่เรื่องถามก็ได้
มันบ่ได้ว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าบ่ต้องเอาให้ข้อยดอกไว้นี่ล่ะมื้อรุ่นจั่งสิมาเอาว่าซั่นอันเปิดกระดาษขึ้นเลยจั่งใดเป็นบ่มักแม่77พะนะเลขแหม
ข้างหน้าเก้าเจ็ดเนาะอันมันเก้าเจ็ดนี่คนสิเข้าหลายอยู่เดะ
อืม
เออ
มันจังมาแปดนำกด
จั่งว่าเลขมันเป็นบ่งามแหม
เราเข้าแล้วแล้ว
ซุยไปหยังโอ้มีเงินในโทรศัพท์บ่ว่าสิไปเติมอั่นอั่นอิหยังโทรศัพท์แหมเดือนละสองร้อย
เต็มเน็ตแล้วเนาะ
อืมรวยมีเงินบ่ในโทรศัพท์
สิเหลียกเวิดสิเหลียกเวิดเสื้อเกียงตับเลย
มีร้อยกว่าบาทแต่ก็สิว่าได้ซื้อ้ก็สิว่าได้ซื้อสามบาทมันบ่มีเงินมัน
โอ ยมีแต่ไรคนลงซื้อเลขเวิดเออ
หมดเท่าใดล่ะงวด
หมดแล้ว
โอ้ยสองพันนี่ดอก
แต่คือหมดหลายอยู่เดะเนาะ
มันข่อยบ่ได้ซื้อตัวละบาทเด้ข่อยซื้อตัวละร้อยตัวห้าสิบพุ่น
เออก็หลาย มันก็หลายนั่นล่ะอือ
เออ
ก็บ่ว่าโอ๊ย อั่น เอื้อยตัดออกสิเข็ดๆนำเพิ่นแหน่ก็บ่ว่า
มันหลายตัวเจ็ด
โอ้ยเอาคักเอ้ยแมวข่อยขึ้นรถข่อยเว้าคักวันน่ะ
เจ็ดเจ็ดมันซื้อง่ายเนาะบ่ได้กลับพร้อมเนาะ
เออ
วันแมวขึ้นรถวันเด้อแมวลงให้แมวตัวใดสิคูณมันสิขึ้นรถมันสิบอกเลขมัน
อืม
มันขึ้นนางขมอ
มันขึ้นสองเที่ยววันออกก็ไปตื้ออยู่
อืม
นางขมออยู่นั่น
มันเด้อไม่ตื้อสิบอกว่าเลขถูกเด้อเจ้าถามเบิ่งเด้อก่อน
ออกแล้วออกบ่คะเจ็ดแปด
ออกอีนี้ละ87 นั่นแหล้ว
ออกแล้ว
ซื้อแต่สี่แปด
มันตรงตรงเด้นี่ของตัว
อ้าวข่อยซื้อแต่48ไหม
ของตัวมันตรงได้78เด้
เออนั่นแหล้วว่าข่อยเงินของอยู่นี่
878มันออก978ไหม
เออ
นั่นแหล้ว
เอาตรงตัวสองตัวเนี่ย
ฮะ
ตรงตัวบ่
เก้า
สองสามตัวมันออก
เก้าเจ็ดแปด
สี่แปดเจ็ดแปดของข่อยถือตรง
978 ของตัว
ถ้ามัน
ตัวแล้ว
มันเป็น 878
ถ้ามันออกเก้าเจ็ดนี่เข้าหลายอยู่เดะเนาะ
อืม
เก้าเจ็ดในข้างหน้ามันเป็น
ก็เจ็ดว่าปานใดของของเขาบ่หลาย
เก้าเจ็ดแปด
เออ
รุ่นเอาใหม่เอา
เอาไหมเอาไหมอ่ะ
อืม
คือว่าน้ำมันมีดวงเนาะ
อืม
แต่ผู้ใดยินว่าเจ็ดเจ็ดมาน้ำข่อยสิได้ดอกโชคเอาผู้ใดมีโชคนำไม่รวยเนาะผู้ใดอยากสนับสนุน
ค่ะ
ค่าหวานค่ายาค่าชากาแฟเนาะก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับ
ห่าเที่ยดวงเพิ่นมีเราได้ยินเพิ่น
เออ
เราโสกันว่าเอาออกห่าเพิ่นซื้อ
แม่นบ่บ่ก็ FC ถามหลายคนอยู่เรื่อง 78ก็ถามว่าอายุยาเท่าใด
อืม อืม
ลงไปในคอมเมนต์อยู่ว่า77 78ว่าจังซี่
อืม
เออแม่นว่า70 70 78กับ78เอ้ย
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบแปด
87กับ 88 เออลงให้เออ
กับแปดสิบแปด
เพราะว่า
คอมเมนต์ให้ FC อยู่
เพราะว่าเลี้ยวไปประตูเนาะเลียดเต็มมือแล้วแม่แดงจึ่งครึ่งอยู่เลยว่ะ
ครับ ครับ
ป๊าดยายคือทำคลอดเก่งแท้เอาใด
โอ้โห
เลียดเต็มมือแล้วอยู่แม่
อ่ะเอาแม่นทั้งยายแม่นแม่นทั้งยายแม่นทั้งลูกสาวทั้งแม่หลุยทั้งแม่ดวง
อ่า
แม่นยังบ่ได้เงิน
ทั้งกัน อ่าบ่ได้เงินก็เดา
เออ
ไอ้บอกเขาว่ามีดวงเนาะ
อืม
เออผู้ใดมีดวงก็สิช่วยเหลือที่เนาะให้กำลังใจแม่หลุยเด้อนะครับขอบคุณหลายๆติดตามเราชมเนาะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวมาตามใหม่คือเก่านะครับต่องวดไทยงวดมือสุดท้ายพุ่นล่ะทำแม่นเด้อมือสุดท้ายเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ